ได้ผ่านการพิจารณาต่อสภาแล้วเป็นการจ่าย ดังนั้นเงินเรียกเก็บในงวดแรกของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งจะได้มาจากการคำนวณตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนนะครับก็จะเป็นเงินงวดแรกที่ท่านสามารถนำไปรอ เพราะว่าใน งบประมาณปี56ตั้งแต่1ตุลาคมเป็นต้นไปท่านก็สามารถนำเงินจำนวนนี้ที่ท่านได้เก็บในเดือนกรกฎาคมไปดูแลในส่วนที่จะเกิดขึ้นเป็นดอกเบี้ยและเป็นเงินต้นที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปี2515นี้ได้เพราะฉะนั้นความสอดคล้องระยะเวลาจึงมีความสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านตั้งเป็นคำถามว่าถ้าหากว่าเสนอเป็นพระราชบัญญัติและถ้ากระบวนการพิจารณาของพระราชบัญญัติมีความเนิ่นนานไปจนกระทั่งทำให้รัฐบาลไม่สามารถจะชี้แจงกับผู้เกี่ยวข้องได้แล้วก็อาจจะต้องนำไปสู่การที่รัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณในปี56เพื่อดูแลเรื่องของดอกเบี้ยต่อไปแล้วก็จะนำไปสู่การถูกตั้งคำถามว่าหนี้ในส่วนนี้นะครับจะได้รับการดูแลจนกระทั่งผมเมื่อสักครู่ผมใช้คำว่าเป็นหนี้สาธารณะที่จะไม่เป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดินได้จริงหรือไม่นะครับแต่ถ้าหากว่าทั้งหมดเป็นการดำเนินการตามพระราชกำหนดและผ่านการพิจารณาทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นโดยทันทีโดยที่รัฐบาลจะไม่ตั้งงบประมาณในปี56เพื่อที่จะดูแลการจ่ายดอกเบี้ยในส่วนนี้อีกนะครับ
ให้ท่าน รองนายกรัฐมนตรี ลงชื่อท่านลงชื่อไว้แล้วใช่ไหมตรวจสอบอีกทีว่าฉบับนั้นใช่ไหมทางศาลได้บันทึก คำชี้แจงของท่านคำถามคำตอบไว้เรียบร้อยแล้ว เชิญนั่งครับ
ครับก็เสร็จคำชี้แจงทั้งสองฝ่ายนะแล้ววันนี้ ก็มีทั้งฝ่าย ทางฝ่ายผู้ร้องที่จะขอเสนอเพิ่มเติมเข้ามาทั้งพยานบุคคลนะฮะ แล้วก็มีการเสนอเพิ่มเติมทั้งคำชี้แจงเข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็มีฝ่ายรัฐบาลก็มีการเสนอบันทึกคำชี้แจงของท่านนายกยิ่งลักษณ์เข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย ศาลพิจารณาแล้วจะมีคำสั่งในส่วนนี้ให้วันนี้เลยนะฮะถ้างั้นขอเรียนเชิญทุกท่านฟังรายงานพิจารณาเลยเป็นวันเสร็จนะวันนี้ครับ ขอเชิญฟังเลยครับ วันนี้ ศาลได้ออกนั่งฟังการพิจารณาคำชี้แจง จากนายกรจาติกวณิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะ ผู้แทนเสนอความเห็นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร นายคำนูนสิทธิสมาน สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ ผู้แทนเสนอความเห็นต่อประธานวุฒิสภา และนายกิตติรัตน์ ณ ระนอง รองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะคณะรัฐมนตรี ศาลได้พิจารณาคำร้อง ของนายกรจาติมิตร นายคำนูนสิทธิสมาน และผู้แทนที่เสนอความเห็น และรวมทั้งของนายกรัฐมนตรีแล้วมีความเห็นดังนี้ ให้รับคำชี้แจงเพิ่มเติมของนายกรจาติกวณิชลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2555 พร้อมเอกสารประกอบรวมไว้ในสำนวน ส่วนคำขอที่ศาลมี หนังสือเรียกพยานบุคคลเพิ่มเติม3ราย คือนายประโมทไม้กลัด นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนายบรรเจิดสิงคเนตินั้น ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่า กรณีไม่ใช่เป็นเรื่องการไต่สวนพยาน จึงไม่จำเป็นต้องเรียกพยานมาเพิ่มเติม แต่ให้รับบันทึกถ้อยคำการชี้แจงของพยานทั้ง3รายไว้แทน และในเช่นเดียวกัน ของ รายในคำนวณสิทธิสมาน ที่มีความทึกเพิ่มเติมชี้แจงลงที่ 10 กุมภาพันธ์ 255 นั้น พร้อมเอกสารประกอบศาลได้รับรวมไว้ในสำนวนแล้ว ส่วนที่ขอให้เรียกพยานบุคคลเพิ่มเติมอีก3รายเช่นกันคือนายธีรชัยภูวนาถนรานุบาล นายประสานไตรรัตน์วรกุลและนายธวัชชัยยงกิติกุลนั้น ศาลเห็นว่าไม่จำเป็นเช่นเดียวกันแต่ให้รับบันทึกถ้อยคำชี้แจงไว้แทน ศาลอนุญาตให้รับคำชี้แจงของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงที่ 10 กุมภาพันธ์ 255 ที่ระบุเพิ่มเติมให้รวมไว้ในสำนวน ศาลอนุญาต ให้ผู้แทนเสนอความเห็นผู้ร้องที่1ผู้ที่2และผู้แทนรัฐมนตรี ได้เข้าชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะรวม3ปาก และได้มีการตอบข้อซักถามของศาลไปที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้ ศาลได้บันทึก คำชี้แจงดังกล่าวไว้ในระบบบันทึกเสียงและภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จการพิจารณาฟังคำชี้แจงในวันนี้ ศาลได้นัด ฟังความเห็นในการวินิจฉัย ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 14.00 น.